Happy Easter ครับพี่น้องครับ นี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ7ประโยค บนไม้กางเขนของพระเยซู ในเช้าวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตทบทวนเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ครับ7ประโยคสุดท้าย ของพระเยซูบนไม้กางเขน ประโยคแรกครับเล็งถึงการให้อภัย ข้าแต่พระบิดา ขอโปรดอภัยโทษพวกเขา เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ประโยคที่2ครับ ได้พูดถึงความรอด ความรอดนั้น มาจากพระคุณของพระเยซูครับ เราบอกความจริงแก่เจ้าว่า วันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม ประโยคที่3คือความรักครับ ความรักความห่วงใยของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราบนไม้กางเขน หญิงเอ๋ย จงดูบุตรของท่านเถิด แล้วพระองค์ตรัสกับสาวกคนนั้นว่า จงดูบานาของท่านเถิด คำที่4ครับ คือความเจ็บปวด เอลีเอลี ลามาสบักธานี แปลว่าพระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ไฉนพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย พี่น้องครับในเช้าวันนี้ซึ่งเป็นวัน อาทิตย์ อีสเตอร์ คำที่5ครับ แสดงถึง ความทุกข์ทรมาน พระเจ้าพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่19ข้อ28 29ครับพระธรรมยอห์นบทที่19ข้อ28 29หลังจากนั้นพระเยซูทรงทราบว่า ทุกสิ่งสำเร็จแล้ว เพื่อพระคัมภีร์จะสำเร็จ จึงตรัสว่า เรากระหายน้ำ มีภาชนะใส่น้ำองุ่นเปรี้ยววางอยู่ที่นั่น เขาจึงเอาฟองน้ำชุบน้ำองุ่นเปรี้ยวใส่ปลายไม้หุสบชูขึ้น ให้ถึงพระโอษฐ์ของพระองค์ พี่น้องครับ พระเยซูพระองค์ทรงเคยตรัสว่า พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ใครก็ตามที่มาหาพระเยซูก็จะไม่หายกระหาย พี่น้องครับบทสนทนาของพระเยซูกับผู้หญิงชาวสมาเรียในยอห์นบทที่4ข้อที่7พระเยซูตรัสกับเธอว่า ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้น จะไม่กระหายอีกเลย น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขา พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับ ชีวิตของเราก็ขาดน้ำไม่ได้นะครับเช่นเดียวกัน เราก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างแท้จริงในโลกนี้ โดยปราศจากน้ำแห่งชีวิต แต่พี่น้องครับ ในวันที่พระเยซูถูกตรึงนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้เคยบอกกับโลกว่าเราเป็นน้ำแห่งชีวิต เราเป็นน้ำพุแห่งชีวิตผู้ที่มาหาเราจะไม่กระหายอีก แต่พระองค์เองบนไม้กางเขน พระองค์ทรงตรัสว่า เรากระหายน้ำ บุคคลที่เคยหยิบยื่น น้ำแห่งชีวิตให้กับผู้อื่น กลับกลายต้องมาขอน้ำ จากทหารโรมัน นี่คือความย้อนแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ เป็นความตกต่ำถึงขีดสุด อันเนื่องมาจากการที่พระเยซูได้ทรง แบกบาปของเราและชดใช้หนี้บาปของเราอยู่ เป็นความทุกข์ทรมานแสนสาหัส ฝ่ายร่างกายของพระเยซูที่สูญเสียเลือด เมื่อพระองค์ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขน ท่านที่รัก จากประโยคนี้เอง ทำให้เราเห็นถึงความอ่อนแอ ความทุกข์ทรมานฝ่ายร่างกายขององค์พระเยซูคริสต์ ความเป็นมนุษย์ของพระเยซูได้ปรากฏอยู่บนไม้กางเขน อย่างสมบูรณ์ ประการต่อไปเราจะเห็นถึงการที่พระเยซูได้ทรงยกข้อพระคัมภีร์ ขณะที่พระเยซูอยู่บนไม้กางเขนนั้น สติสัมปชัญญะของพระองค์เต็มที่ 100% และพระองค์ทรงยกพระคัมภีร์ ที่เกี่ยวข้อง กับในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 53 ต่อเนื่องจากความเป็นมนุษย์ของพระเยซูพี่น้องครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 53 ข้อที่ 12 เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งส่วนหนึ่งแก่เขาเช่นเดียวกับคนใหญ่โต และเขาจะแบ่งของริบกับพวกผู้ยิ่งใหญ่ เพราะเขาเทตัวของเขาลงถึงความมรณา และถูกนับเข้ากับพวกคนทรยศ เขาเองแบกบาปของคนจำนวนมาก และเขาอ้อนวอนเพื่อพวกคนทรยศ พี่น้องครับ เมื่อพระเยซูทรงเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ พระองค์ถูกนับว่าเป็นคนบาปเหมือนกับเรา อย่างสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกัน พี่น้องครับความหิวกระหายของพระเยซูสะท้อนออกมาถึงความเป็นมนุษย์และสะท้อนออกมาถึงคนบาปเช่นพวกเรา และในประเด็นต่อไปที่สำคัญก็คือพระเยซูพระองค์ทรงตั้งพระทัยที่จะพูดอะไรบางอย่างต่อไป เพราะเนื่องจากว่า สิ่งที่เกิดขึ้นบนไม้กางเขนนั้นทำให้พระเยซูกระหายน้ำมาก จนกระทั่งพูดอะไรต่อไม่ได้ พี่น้องครับการที่พระเยซูต้องรับน้ำองุ่นเปรี้ยว จากทหารโรมัน จากคำพูดที่พระเยซูได้ทรงตรัสบนไม้กางเขนนั้นก็คือ เรากระหาย เรากระหายน้ำ เมื่อ พระเยซูได้ทรงรับน้ำองุ่นเปรี้ยวแล้วพระเยซูก็พูดต่อไปได้ และนี่คือสิ่งที่ พี่น้องครับเราเองจะต้องเรียนรู้ เรายังได้เห็นน้ำใจ ของทหารโรมัน ที่ได้ยื่นน้ำองุ่นเปรี้ยว ซึ่ง พวกเขา ต้องการและพวกเขา ก็ดื่มกันอยู่ให้กับพระเยซู น้ำองุ่นเปรี้ยวตรงนี้มีชื่อเรียกพิเศษครับว่า Posca POSCA และวิธีการดื่มน้ำองุ่นเปรี้ยวของพระเยซู ก็เป็นไปได้สองท่าด้วยกัน ก็คือการที่เขาชุบน้ำองุ่นเปรี้ยวโชกโชก บนฟองน้ำ แล้วยื่นให้หยดลงที่ปากของพระเยซู หรือ ในกรณีที่ไม่มีความเมตตา ก็จะขยี้ที่หน้าของพระเยซู แล้วพระเยซูก็จะต้อง เลียน้ำจากริมฝีปากของตัวเอง พี่น้องครับเป็นภาพที่น่าหดหู่มาก อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่พระเยซูได้ทำบนไม้กางเขน ก็เพื่อเราทั้งหลายทุกคน นอกจากนั้น ท่านยอห์นอัครทูตยอห์น ก็ได้บันทึกว่า ในพระธรรมยอห์นบทที่19ข้อ29ครับ พระธรรมยอห์นบทที่19ข้อ29ที่นั่น มีภาชนะใส่เหล้าองุ่นเปรี้ยววางอยู่ พวกเขาจึงเอาฟองน้ำชุบเหล้าองุ่นเปรี้ยวใส่ปลายไม้หุสบ ชูขึ้นให้ถึงพระโอษฐ์ของพระองค์ เมื่อพระเยซูทรงรับเหล้าองุ่นเปรี้ยวแล้ว พระองค์ทรงตรัสว่าสำเร็จแล้ว และก้มพระเศียรลงสิ้นพระชนม์ ต่อไปเป็นประโยคที่6นะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่19ข้อ30เมื่อพระเยซูทรงรับน้ำองุ่นเปรี้ยวแล้วพระองค์ตรัสว่า สำเร็จแล้ว พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เป็นความเชื่อ ของพวกเรา เมื่อพระเยซูตรัสว่าสำเร็จแล้ว สิ่งที่พระองค์ทรงทำสำเร็จก็คือการที่พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขน และได้ชำระเรา ให้พ้นจากความชั่วร้ายความบาปพระองค์ได้ทรงจ่ายค่าจ้างแห่งความบาปของพวกเราคือความตายไปเรียบร้อยแล้ว ในพระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อที่10และข้อที่14แต่ผมจะอ่านตั้งแต่ข้อที่10จนถึงข้อที่14นะครับ เราทั้งหลายได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์โดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ฝ่ายปุโรหิตทุกคน ก็ยืนปฏิบัติอยู่ทุกวัน และนำเอาเครื่องบูชาอย่างเดียวกันมาถวายเนืองๆเครื่องบูชานั้นจะยกเอาความบาปไปเสียไม่ได้เลย ฝ่ายพระองค์นี้ ครั้นทรงถวายเครื่องบูชาเพราะความบาปเพียงหนเดียวซึ่งใช้ได้เป็นนิจ ก็เสด็จประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า เพราะว่าโดยการทรงถวายบูชาหนเดียว พระองค์ได้ทรงกระทำให้คนทั้งหลายที่ถูกชำระแล้วถึงที่สำเร็จเป็นนิจ พี่น้องที่รักครับ พระเยซูทรงชดใช้บาปของเรา เพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่ไม้กางเขน แต่พระเยซู สามารถชดใช้ได้ทั้งหมด เหมือนกับ ในบทเพลงเพลงหนึ่งครับว่าพระเยซูทรงชดใช้ทั้งหมดแล้ว หนี้ทั้งหมดของข้าพระองค์ทั้งหลาย บาปสีแดงเข้ม พระองค์ได้ทรงชำระให้ขาวดังหิมะ นี่มาจากคำแปลว่า Jesus paid it all ซึ่งเป็น ความหมายของคำว่าสำเร็จแล้ว นั่นคือ คำตรัส ประโยคที่6ครับ คำตรัสประโยคสุดท้าย ประโยคที่7ได้บันทึกอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่23ข้อ46ครับ แสดงถึง การที่พระเยซูได้ทรง มอบ ยอมจำนน ทุกๆอย่าง ต่อพระเจ้าพระบิดา ลูกาบทที่23ข้อ46พระเยซูทรงร้องเสียงดังตรัสว่า พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ฝากจิตวิญญาณ ของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ตรัสอย่างนั้นแล้ว ก็สิ้นพระชน การมอบจิตวิญญาณของ พระองค์เองพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นไว้ในพระหัตถ์ของพระบิดา นั่นแสดงถึงการยอมจำนนต่อพระเจ้า เป็นการที่จะขอการ รวมตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระเยซูได้เคยตรัสไว้ว่าเหตุไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย พี่น้องเราจะเห็นถึงการเชื่อมโยง เรื่องราว การแยกจากกันระหว่างพระบิดากับพระบุตร กลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เองครับทำให้เราเห็นถึง ตรีเอกานุภาพ ที่สมบูรณ์ เกิดขึ้น และในเวลาเดียวกันเราเห็นถึงการยอมจำนน ต่อพระเจ้าต่อพระบิดาขององค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ นายร้อยที่ ตรึงพระเยซู กำลังฟัง คำตรัสทั้ง7ประโยคนี้ เขาเคยตรึงคนบนกางเขนมาจำนวนมากมายครับ แต่เขาไม่เคยเห็นคนตายในแบบที่พระเยซู กำลังสิ้นพระชนม์ จนในที่สุด นายร้อยคนนี้ ได้เห็นเหตุการณ์ซึ่งบังเกิดขึ้น เขาจึงสรรเสริญพระเจ้าว่า แท้จริงท่านผู้นี้เป็นคนชอบธรรม แท้จริงท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า พี่น้องครับพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และในวันนี้ ในเช้าวันนี้นี่เองเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตายครับ และพระวรกายของพระองค์ก็ทรงดำรงอยู่ และหลังจากความตายหลังจากการคืนพระชน พระองค์ได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ประทับอยู่ที่เบื้อง พระหัตถ์ขวาของพระเจ้า และจะมีวันหนึ่งในอนาคต พระองค์จะเสด็จกลับมารับเราไปอยู่กับพระองค์ครับ และนี่คือความหวังใจที่ยิ่งใหญ่ เมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมาสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำในการเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซูนั้น จะส่งผล ต่อการเสด็จกลับมา ครั้งที่สอง กับชีวิตของพวกเราทั้งหลายแต่ละคนอย่างไร ขอให้เราที่จะเข้าถึงการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า คำตรัส7ประโยคสุดท้ายบนไม้กางเขนนี้ ขอสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้กับพวกเราในอีสเตอร์นี้ ได้สำเร็จ อย่าให้เราผ่านอีสเตอร์ปีนี้ไป อย่างไร้ความหมาย ไร้การเปลี่ยนแปลงชีวิต ไร้การตอบสนอง ต่อพระเจ้าอย่างถูกต้อง แต่ขอให้เราที่จะผ่านอีสเตอร์ปีนี้ 2020 ท่ามกลางการระบาดของโรคโควิดอันร้ายแรง ทำให้เราทั้งหลายจะเข้าถึง องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่ได้ทรงทนทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และในที่สุดพระองค์เป็นขึ้นจากความตาย ในวันนี้ ขอพระสิริพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้า จงมีแด่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ทรงรักเราและผู้ที่ เรารักพระองค์ และขอให้เรารักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจ สุดกำลัง สุดความคิด อาเมน